จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ Channel inat94 นะครับ วันนี้เรามาเล่น FUT Draft ต่อเลยครับในเกม FIFA 17 ก็เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเขาหัวร้อนครับ 2 เกมรวดเลย ออกเลยครับ Rage Quit ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูเกมที่ 3 ของผมกันครับ ดูว่าทีมนี้จะชนะ FUT Draft ได้หรือไม่ครับ ทีมนี้ผมชอบอยู่ครับ มาเกมที่ 3 คนนี้จะเก่งหรือไม่ครับ แต่เขามีโดมีเบล มีมาเชียวมาเชียวนะถ้าใครเพิ่งเล่น FIFA 17 นะครับ ผมไปซื้อมาเลยครับ เพราะเขาเก่งมากครับ อันโตนีมาเชียวเนี่ย คันเทก็เก่งอิเนียสตามีใบสีฟ้าโกดินนะครับ เอา สวยแล้ว อุ้ย1-0แล้วครับ เด้งมาแบบฟุกๆนิดนึงแต่ เอาหมดครับ FUT Draft ครับผม ไปเลย โอ้โดนดึง โอ้จานโดนดึงนิดนึงนะน่ะ โอ้ โอ้ซันเชส dancing โอ้ น่าจะ sweaty นะผมน่าจะ sweaty แต่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นอะที่ยังกับ sweaty ง่ายๆอะ โอ้ holy shit ไอหมอนี่เล่นชอบเล่นเส้นครับ ต้องชนะ โอ้โห ไม่ชนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโจฮาร์ดขอบคุณครับ ชอบวิ่งเส้น โอ้ โดนละ shit มา come on เราเล่นดีกว่า high pressure นิดนึง ออสการ์ เกือบจะ 45 เกือบจะครึ่งเวลาพอดีครับ ออสการ์ นี่ผมยังไม่ ให้อย่างกับโดลงหรือว่าเนมาลงนะ แต่เดี๋ยวลงแน่ครึ่งสองเนี่ย สวยงาม โด โรนัลโด 3-1 เว้ย เฮ้ย โอเค ไปเลย Counter Attack โอ้ ยิงทำไมอย่างนั้นน่ะ โอ้โหได้เลยอย่างเงี้ย โอ้โหโด คริสเตียโน โอ้โหจาน เรียบร้อยเลยเด็ก90นะเว้ย90 เรตติ้งเบนาโตเอ้ยไม่ใช่เบนาโตอเล็กซิสซันเชสครับผม อุ้ย rage quit rage quit rage quit มาเกมสุดท้าย FUT Draft Final อุ้ยยาโอบามิยังดริสเมอร์เทน87 นี่ผมได้นะผมแพ็คมันได้นะครับมีเดบรอยน์ inform ไนโกลันเว้ย inform ไนโกลัน inform โหดครับวีดาวดาวิดลูอิสฟิลิเป้ลูอิส มีฟิลโจนด้วยครับ <laughs> แล้วก็ดานิอัลเวส มา เกมสุดท้ายนัด Dancing ไปเลย
불타오르네.
เควินเดบรอยน์ครับ โอ้โห ยิงแบบโคตรคมเลยอะดู พวะ โอ้โห ไปอเล็กซิสซันเชส90
Have you ever had a dream that you could don't do
มาแล้วเว้ย
don't do you want don't.
Dancing Storage มองแบบง่ายๆเลยครับไม่มีใครมาประกบเลยครับ2-0โอ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจาน เอ้ามึงลืมบอลปะ โอ้โหจานเสียบโหดนะ เฮ้ย จาน เควินดิบรอย โอ้โหนึกว่าเข้าไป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  โอ้โหจาน off the ball นะเว้ย โอ้โหจาน มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ สวยงาม โอ้ย โอเค เนมา นี่ไงบอกแล้วเนมามันเข้าครับ เพราะมันมี 5 ดาว weak foot เท้าซ้ายของมันอะ100%ตรงกรอบครับ ไม่เหมือนโดครับ เพราะโดมีแค่ 4 ดาวอะ5 ดาว weak foot ก็ต้องอย่างนี้เลยดู โอ้ย สุดยอด โอ้ shit โอ้โห สวยสวยสวยเหลืออีก2 นาที คงไม่น่านะ ถ้าเขายิงเข้า2 นาทีนี่ โอ้ shit โอเค โอ้โห ใบแดงนะเนี่ยใบแดงนะเนี่ยดาวิดลุยส์นี่เลยครับ ใบเหลืองที่2ครับ โดนใบแดงซันเชส โอ้โห <laughs> ล้มเลย ล้มเลย โอเค เราชนะแล้วครับผม 4 เกมรวด เมื่อก่อนหน้านี้โดน disconnect แบบโหดๆครับผม โอเคครับผมก็อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ แล้วก็ติดตามให้ผมหน่อยนะครับ subscribe ข้างล่างวิดีโอของผมนี่ได้เลย แล้วก็มาพบหาผมได้นะครับที่ Facebook inat94 ลิงก์ของผมนะครับจะอยู่ข้างล่างแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ